แบ่งปันสั้นๆเลยนะครับในพระคัมภีร์ในเอเฟซัสบทที่หกข้อที่สิบแปดนะครับจงอธิษฐานในพระวิญญาณทุกเวลาด้วยการอธิษฐานและการวิงวอนทุกอย่างเพราะเหตุนี้จงเฝ้าระวังด้วยความเพียรและการวิงวอนเผื่อธรรมิกชนทุกคนเสมอครับก็ล่าสุดมีคำถามที่พี่พรน่าจะคุยกับพี่กิตินะครับเรื่องเรื่องการอธิษฐานเผื่อแล้วมันมีเคสหนึ่งที่พี่น้องท่านหนึ่งนะครับไป รับการอธิษฐานเผื่อจากบางคนที่อยู่อยู่ ต่างประเทศนี้นะครับแล้วเขาก็รู้สึกว่า หลังจาก ไปรับการอธิษฐานแล้วก็เหมือนกับรับการรักษาโรคนี้นะครับ และสุดท้ายเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาโกรธ สามีเขาตลอดตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา นะครับแล้วตอนนั้นไปขับผีกันแล้วก็มันมีผีออกมาแล้วก็ พอเราขับเป็นภาษาประเทศนั้นมันมันมันก็แต่ไม่ได้อย่างนั้นนะแต่ก็คือว่าพูดง่ายคือมันมีวิญญาณบางอย่างมันเข้ามาตอนที่เขาไปรับการอธิษฐานเผื่อ เขาก็ไปเรียกคนนั้นมาเป็น พี่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งซึ่งจริงก็อยู่เป็นพี่น้องเป็นสมาชิกในโบสถ์แต่เขาเป็นผู้เชื่อใหม่ แล้วพี่พรก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะอย่างนี้เราอธิษฐานเผื่อกันได้ไหมนะครับครับก็มุมมุมนี้ใน เป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันนะครับไม่ใช่นั่นก็คือผมเชื่อว่า ปกตินะครับอย่าง ที่คริสตจักรอยู่ภายใต้คุณหมอวรุณใช่ไหมครับก็เราเป็นหนวด ก็ไปเป็นหนวด นะครับคุณหมอมีการเจิมขับผีคุณหมอมีการเจิมพระพรด้านการเงินมันก็ลงมา ตาม ตามสายงานนี่คือว่า <laughs> ลงมาจากหัวลงมาที่ที่หนวดนะครับหมายความว่า หลักการหนึ่งก็คือเวลาเราจะรับอะไรจากใครเนี่ยเราต้องไปอยู่ข้างล่าง ครับแล้วผมเชื่อว่าพี่ท่านนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ไม่รู้อาจจะไม่ได้เข้าใจอะไรมากก็เลยไป ไปเหมือนไปเรียกเขาว่าเป็นพี่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้ววิญญาณที่อยู่บนคนนั้นเนี่ยที่อธิษฐานรักษาโรคเขานี่นะครับ ก็อาจจะมีของประทานมีการเจิมมันก็เลยไหลลงมาด้วยนะครับ แล้วก็ เพื่อนเองผมก็รู้จัก บางคนอยู่นะครับเขาก็มีประสบการณ์ที่ว่ารู้สึกว่าเขาโกรธ สามีตลอดทะเลาะกันตลอดเลย ก็เลยผมเชื่อว่าการอธิษฐานเผื่อตรงนี้พระคัมภีร์บอกว่าวิงวอนเผื่อธรรมิกชนไม่ได้ผิดนะครับเช่นอยู่ดีเราอธิษฐานเผื่อพี่น้องอธิษฐานเผื่อพี่โรสอธิษฐานเผื่อพี่บูนอธิษฐานเผื่อพี่ส้มนะครับดรส้มอธิษฐานเผื่อคุณแม่นะครับ หลายๆอย่างนี้นะครับไม่ได้ผิดวิงวอนเผื่อธรรมิกชนไม่ได้ผิดเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้เข้ามา submit อยู่ภายใต้ เวลาเราไปรับให้ใครวางมือเผื่อเช่นสมมุติว่าผมผมเห็นคุณแม่นกยูงมีของประทานการถวายแล้วก็ มีการเจิมบางประเภทแล้วผมรู้จักแม่นกยูงดีว่าแม่นกยูงเป็นคนมีชีวิตบริสุทธิ์ผมให้แม่นกยูงอธิษฐานเผื่อ พระพรวิญญาณบางอย่างของแม่นกยูงก็จะไหลลงมาที่เพราะผมยอมเข้าไปอยู่ข้างล่างเอาเอาแก้วไปรองน้ำใต้เขา นะครับผมก็เชื่อว่าการอธิษฐานปกติเนี่ยไม่น่ามีผล นะครับผมว่าในกรณีที่เล่าให้ฟังน่าจะเป็นเรื่องของการที่เขาไปยอมซับมิดอยู่ภายใต้มากกว่าเพราะเขาไปเรียกว่าเป็นพี่เลี้ยงอะไรอย่างนี้ด้วย เพราะว่าเขาพี่ท่านนี้ก็น่ารักมากแต่เขาเป็นผู้เชื่อใหม่ไม่เข้าใจ ผมว่าอธิษฐานเผื่อแบบไม่วางมือเนี่ยผมว่าไม่น่าไม่น่าเกี่ยวอะไร นะครับพระคัมภีร์ตอนนี้ก็มีพูดเรื่องอธิษฐานวิงวอนเผื่อธรรมิกชนด้วยนะครับแต่พระคัมภีร์ตอนนี้นี่นะครับพูดถึงเรื่องว่าเราควรจะอธิษฐานบ่อยขนาดไหนนะครับ หลายครั้งนะครับเรา เรื่องที่เรามักจะทำ เรื่อยๆนะครับคือเราก็อธิษฐานแต่พระคัมภีร์ตอนนี้นะให้มุมมองความคิดอันหนึ่งที่ว่าหลายครั้งเนี่ยเรามักจะอธิษฐานตอนที่เรามีความยากลำบาก นะครับหรือว่าเราอธิษฐาน on เดี๋ยวก็ on เดี๋ยวก็ off เดี๋ยวก็เริ่มอธิษฐานเดี๋ยวก็ไม่อธิษฐานนี่นะครับพระคัมภีร์ก็เลยให้มาตรฐานอันหนึ่งเรื่องของการอธิษฐานว่าเราควรจะอธิษฐานขนาดไหนนะครับพระคัมภีร์บอกว่าอธิษฐานสม่ำเสมอนะครับในจงอธิษฐานในพระวิญญาณทุกเวลานะครับ ในในภาษาเดิมนะครับคำว่า always หรือการอธิษฐานตลอดเวลานะครับมาจากคำว่า en panti kairo นะครับ ที่แปลว่าคำว่า en คือแปลว่าทั้งหมดนะครับคำว่า panti เนี่ยแปลว่าการอธิรายละเอียดเล็กๆน้อยๆทุกๆจุด นะครับเช่นสมมุติเราจัดงานแต่งนี้นะครับแน่นอนสมมติพี่ส้มแต่งงานก็จะต้องดูเลยว่าชุดแต่งงานแบบนี้ เป็นสไตล์ไหน มีลูกไม้แบบยังไงงานแต่งจะต้องจุดเทียนกี่อันนะครับใช้เทียนยาวเท่าไหร่นะครับใครจะเป็นเพื่อนเจ้าสาวใครจะเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวทุกๆครั้งเนี่ยที่มีเรื่องของการ ลงรายละเอียดเนี่ยนี่เป็นความหมายของคำว่าแพนทินะครับก็คือว่าการคำว่า always เนี่ยก็คือ always มาจากคำนี้นะครับหมายว่าการอธิษฐานที่พระคัมภีร์พูดตอนนี้คืออธิษฐานในทุกๆเรื่องทุกรายละเอียดทุกจุด นะครับ คำว่า kairo เนี่ยครับแปลว่า occasion เป็น season หรือเป็นฤดูกาลหมายความว่าพระคัมภีร์กำลังบอกว่าถ้าเราจะอธิษฐานนะครับพระคัมภีร์บอกว่าอธิษฐานทุกเรื่องทุกเวลาเท่าที่ท่านพอจะคิดได้ นะครับอธิษฐานทุกเรื่องทุกเวลาในท่านที่พอจะคิดได้เรื่องลูกเรื่อง อาหารเรื่องทุกๆอย่างในชีวิตของท่านที่ท่านพอจะคิดได้นะครับผมให้มุมมองความคิดหนึ่ง ดรส้มนะครับหรือว่าผมเองเรียนปริญญาเอกนี่นะครับเวลาเรียนไปเรื่อยๆเนี่ยจะมีสิ่งหนึ่งที่คนเรียนปริญญาเอกจะรู้เหมือนกันก็คือว่าทำไมเรารู้น้อยเช่นนี้ นะครับยิ่งขุดลงไปใน วงการวิชาการทั่วโลกนี่นะครับจะรู้เลยว่าอย่างผมเนี่ยทำเรื่อง ทำเรื่องอัลกอริทึมในการคำนวณภาพด้านแฟชั่น ผมก็จะรู้น้อยมากผมก็จะรู้แค่ว่ามีอัลกอริทึมกี่แบบในการ detect ที่มันจะเหมือนกับคนที่เป็นแฟชั่นในการ copy design นะครับพอผมเรียนไปเรียนมาผมจบมาอาจจะมีชื่อแปะว่าผมจบด้าน Technopreneurship and Innovation Management นะครับ จบด้านการบริหารเทคโนโลยีแล้วก็การจัดการนวัตกรรมแต่ในความเป็นจริงนั้นผมรู้แค่หางอึ่งจริงๆของความรู้ในโลกนี้ ยิ่งคนขึ้นไปสูงยิ่งรู้ว่าเรารู้น้อยนะครับที่บ้านนะครับมีน้องคนหนึ่งชื่อน้องเจอรี่นะครับเจอรี่เนี่ยเป็นเด็กหก ห้าเดือนแล้วมั้งครับคอแข็งแต่สองเดือนนะครับ อ้วนเลยนะครับตุ้ยเลยฉายาชื่อลูกชิ้นต้มนะครับก็จะ นั่งวางอยู่ที่พื้นนะครับแล้วเราก็ หิวหิวอยู่เห็นปุ๊บก็ต้องไปกินลูกชิ้นนะครับอ่าสิ่งหนึ่งเจอรี่ทำเจอรี่เนี่ยก็จะพยายามทำอะไรไม่ได้เลยนะครับแม่แอ๋วไม่ว่าจะเป็นเช็ดตูดนะครับไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนแพมเพิร์สตัวเองไม่ว่าจะเป็นกินนมไม่ว่าจะเป็นอยากจะเคลื่อนย้ายไปที่นู่นไปที่นี่ทำไม่ได้สักอย่างเลยนะครับเจอรี่เนี่ยช่างมีความสามารถน้อยจริงๆสื่อสารยังไม่ได้เลยวิธีการเดียวที่เจอรี่ทำก็คือว่าร้อง อย่างนี้นะครับเจอรี่ก็ง่ายๆแล้วเจอรี่จะมีบุคลิกอันหนึ่งก็คือว่าเจอรี่ชอบจิก สมมติว่าผมอยู่ตรงนี้อุ้มเจอรี่อยู่นะครับแล้วก็พี่คมมานะครับแล้วเขาต้องการเคลื่อนย้ายตัวเองจากตรงนี้ไปตรงนู้นนะครับเขาจะทำท่าอย่างนี้ นะครับให้พี่คมรู้สึกว่าอยากจะอุ้มนะครับแล้วเจอรี่ก็จะสามารถย้ายตัวจากที่นี่ไปอีกที่หนึ่งได้ นะครับเจอรี่ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับเจอรี่ก็คงไม่ต่างจากพวกเรานะครับที่เราจริงๆเนี่ย พอเรายิ่งศึกษาสูงไปเรื่อยๆนะครับยิ่งเราเหมือนกับดร.ส้มหรือว่าคนที่เรียนปริญญาเอกนะก็จะรู้เลยว่าตัวเองเนี่ย รู้น้อยมากนะครับเรารู้น้อยจริงๆอาจจะดูเหมือนมีระดับการศึกษาในในภาคการ education เนี่ยสูงนะครับแต่ในความเป็นจริงก็คือรู้น้อยมาก คงไม่ต่างกับเจอรี่นะครับล้างก้นก็ไม่ได้ นะครับ กินข้าวเองยังไม่ได้นมก็ชงไม่เป็น ได้ได้ได้แต่เรื่องเดียวคืออะไรครับอธิษฐานขอร้องป๊าป๊ากับมามีด้วยการแอะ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  พี่น้องเข้าใจไหมครับทำไมหลายคนนี่นะครับ หลายคนนี่นะครับเข้ามาในบริบทของการที่เราไม่ค่อยอธิษฐานเพราะไงรู้ไหมครับเรารู้สึกว่าเราล้างก้นเองได้เรารู้สึกว่าชงนมเองได้เรารู้สึกว่าเดินเองไปเองได้เรารู้สึกว่าเราทำธุรกิจเองได้เรารู้สึกว่าเราสามารถสอนพระคัมภีร์เองได้เรารู้สึกว่าเราสามารถ ทำกับข้าวเองได้ทุกอย่างที่เราทำนี้นะครับเราทำบนพื้นฐานของการที่เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องพึ่งพาใคร แน่นอนเด็กทารกนะครับจำเป็นต้องพึ่งพาคนอื่นเสมอ และในความเป็นจริงคนที่มีการศึกษาสูงมากๆเขาจะรู้น้อยเลยว่ายิ่งโทษนะครับอย่างผู้ใหญ่อย่างแม่แอ๋วนะครับอามานะครับแม่งอแม่ทองคำแม่จารุวรรณแม่นกยุงนะครับหรือว่าอันนี้อายุไม่ถึงนะครับ ยังยังวัยรุ่นอยู่นะครับก็เลยไม่ไม่ไม่ reference นะครับก็จะรู้อันหนึ่งว่าเราเป็นผู้ใหญ่ไปมากๆนะครับสิ่งที่เรารู้มากขึ้นเรื่อยๆเราเป็นคนตัวเล็กๆในโลกแค่นั้นเอง พอวันหนึ่งนะครับพออายุเรามากขึ้นนะครับเราก็เราก็ไม่เมื่อก่อนนะครับผมเจอแม่นกยุงเนี่ยเป็นสาวๆนะครับ กระฉับกระเฉงมากเลยนะครับ ก็โอ้โหแบบ active นะครับให้ให้สร้อยขับซีตอง ซองเทีย <laughs> นะครับขับไปขับมาโอ้ผมโอ้กระฉับกระเฉงมากเลยแต่พอแม่แม่นกยุงอายุตอนนี้ก็ยังกระฉับกระเฉงอยู่มันไปถึงจุดหนึ่งมันจะรู้ว่ามันเหนื่อยบางเรื่องก็ไม่ไหวแล้ว เมื่อก่อนนะครับผมเป็นคนที่ ลงลึกในการโปรแกรมคอมพิวเตอร์มากเลยนะครับแก้ เฟิร์มแวร์ ปรินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยโอ้ยวุ่นวายหมดเลยนะครับผมทำได้หมดเลยพอไปถึงจุดหนึ่งนะผมอายุมากขึ้นสี่สิบ นี่นะครับผมบอกพี่พวกนี้นะช่วยเอาไปทั้งอันเลยนะผมได้ของใหม่มานะครับผมก็ไม่ได้สนุกจะเล่นมันต้องใช้ที่โบสถ์ผมยกให้หลุยไปเลยหลุยเอาไปเลย หลุยช่วยกลับบ้านไปเล่นให้พี่หน่อยพี่ก็พี่ขี้เกียจเล่นแล้วพี่ไม่ไหวละนะครับมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราจำเป็นต้องพึ่งพาคนอื่นแนวความคิดของการอธิษฐานตลอดเวลาก็ไม่ต่างกับเด็กทารกที่จำเป็นต้องร้องขอตลอดเวลา ร้องขอในการชงนมร้องขอในการเช็ดก้นร้องขอในการทำอะไรไม่ได้เลยได้แต่นอนเอ๊ะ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 แล้วใช้สายตาพาตัวเองจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งนะครับผมก็เลยให้แนวความคิดอันนี้ที่ผมเชื่อว่าเป็นแนวความคิดที่ดีว่าทำไมเราต้องอธิษฐานทุกเวลาพระคัมภีร์บอกคำว่า ในองค์ประกอบหนึ่งคำว่าแพนทินะครับแพนทิแปลว่าอธิษฐานทุกรายละเอียดนะครับบางเรื่องเนี่ย แล้วก็มีแนวความคิดหนึ่งนะครับก็คือการที่ว่าหลายครั้งเนี่ยเราไม่รู้จะอธิษฐานยังไง จริงๆเนี่ยทุกคนนะครับรู้ว่าต้องการอะไรแน่นอนไม่มีใครที่นี่นะครับไม่มีความต้องการที่อยากจะได้อะไรไม่รู้จะทำยังไง อยากได้อะไรรู้อยู่แต่ไม่รู้จะขอยังไง ยิ่งเป็นคริสเตียนใหม่นี่นะครับผมไม่สามารถอธิษฐานได้ว่าโอ้พระบิดาผู้ทรงฤทธิเดชมหันต์ในฟ้าสวรรค์ พระหัตถ์ของพระองค์ทรงฤทธานุภาพมากมายพระนาสิกของพระองค์เหมือนควันไฟพุ่งออกมาจากจมูกของพระองค์พระองค์ยื่นพระหัตถ์ลงมาเหมือนสายฟ้าแลบลงมาที่พื้นฟ้าสวรรค์ใครมันจะไปพูดได้ เหมือนพี่ซาร่าเชื่อพระเจ้าแรกๆนะครับโทษนะฮะผมโทษอย่าอย่าโกรธผมนะครับบางคนนี่นะครับเป็นไม่เคยรู้จักพระเจ้านะครับพูดสระอูนะครับมีตัวกอไก่ด้วย มอสระอึช่วยกูหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับคือบอก ผมเคยได้ยินคำอธิษฐานแบบนี้ด้วยนะครับไม่รู้จะอธิษฐานไงพูดกับพระเจ้าบอก สระอู อยากได้นี่สระอึงช่วยช่วยหน่อยนี่นะครับ แล้วพระเจ้านี่นะครับก็คงเมตตากับไอ้คนเถื่อนคนนี้นะครับก็ตอบคำอธิษฐานเขาด้วยนะครับ หมายว่าไงครับพระเจ้าเนี่ยก็เลยให้วิธีการง่ายๆนะครับเพราะว่าเรารู้อยากได้อะไรใช่ไหมครับไม่รู้จะขอยังไงทำยังไงครับง่ายๆเลยฮะ พูดอ้าปากพูดให้พระวิญญาณช่วย นะครับนักกอล์ฟคนหนึ่งนะครับที่ดังมากในประเทศไทยนะครับก็เอลียาจุฑานุกาลนะครับ วันนั้นเนี่ยผมได้ไปดูหนังประวัติภาพยนตร์เขานะครับ เขาเนี่ยไม่เคยได้ไปเที่ยวเลยนะครับเด็กๆเนี่ยเขาจะใส่ไอ้ไอ้น้ำหนักไว้ที่เท้านะครับไปกินข้าวเนี่ยเขาก็จะแบบใส่ตลอดนะครับแล้วเขาก็ไม่เคยที่จะแบบได้ไปเที่ยวเลยนะครับตื่นตีห้าไปวิ่งวิ่งวิ่งเสร็จกลับมาไปโรงเรียนต้องเลิกตอนเที่ยงไปตีกอล์ฟต่อทำอย่างนี้ทุกวัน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 เลยนะครับ แล้ววันหนึ่งเนี่ยโรงเรียนพอเขาโตขึ้นเป็นเด็กเด็กสาวนะครับเขาก็เลย มีโรงเรียนมีให้ไปทัศนศึกษานะครับแล้วเขาก็บอกว่าจะทำยังไงดีอ่ะฉันอยากไปทัศนศึกษามากเลยนะครับแต่พ่อเนี่ยโดนด่าแน่ๆพ่อฉันต้องด่าฉันไม่ให้ฉันไปเล่นแน่ๆเพราะไม่เคยได้ไปไหนเลยนะครับ สุดท้ายนะครับเขามีญาติคนหนึ่งนะครับที่เป็นนามสกุลเดียวกันเป็นคนประสบความสำเร็จมากและสนิทกับพ่อเขามากเขาเลยบอกว่าใช่แล้วมีวิธีนี้แหละ ไปบอกสมมติพี่เอให้พี่เอไปคุยกับป๊าป๊าหน่อยรับประกันเลยว่าได้ไปแน่นอน แล้วสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นไหมครับ นักกอล์ฟสองท่านนี้ก็ได้ไปเที่ยวจริงๆเพราะมีคนกลางที่รู้วิธีการสื่อสารและไปคุยกับพ่อเขาแล้วพ่อเขาอนุญาตแต่ในหนังนี่คือพ่อมามาโมโหว่าเอ็งอยากไปเที่ยวเลยไปขอให้เขามาขอฉันใช่ไหมฉันเลยต้องอนุญาตอะไรอย่างนี้นะฮะหมายว่าประเด็นคืออะไรครับคุณพ่อเขาเสียไปแล้วนะครับไม่เป็นไรน่าจะเคยอยู่โฮปนี่นะครับ คุณพ่อเขาว่า ลูกชื่อเอลียาคนโตชื่อโมริยา ไม่มีใครตั้งชื่อลูกแบบนี้ยกเว้นคริสเตียน นะครับภูเขาโมริยาหมายความว่าไงครับหลายครั้งนะครับผมก็เลยหนุนน้ำใจว่าทุกความต้องการสมมติแม่ง้อมีความต้องการอะไรในใจนี่นะครับ อยากให้พระเจ้าทำเรื่องนี้มากเลยไม่รู้จะทำยังไงวิธีการเดียวนะครับเข้าไปให้พระวิญญาณเป็นคนขอแทน หรือพี่พี่ซาร่านะครับอยากเห็นสามีเป็นยังไงนี่นะครับพี่ซาร่ามีความต้องการในใจไม่รู้จะทำยังไงนะครับเข้าไปให้พระวิญญาณขอแทนอาจจะคิดในใจอยากเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ท่านก็ต้อง request พระเจ้าก่อนนะครับว่าอยากได้เรื่องนี้แล้วพระวิญญาณก็อ้าปากแล้วพระวิญญาณก็ขอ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 แทนในภาษาเดิมตรงนี้ใช้คำว่า supplication supplication คือการขอในสิ่งที่จำเป็น หมายว่าพระวิญญาณจะขอในสิ่งที่จำเป็นเพราะฉะนั้นนะครับช่วงเวลาทองเลยนะครับโฆษณาอีกแล้วนะครับสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มตีห้าแปดโมงเช้าและตอนเที่ยงนี่นะครับเป็นช่วงเวลาที่ท่านจะขอสิ่งจำเป็นจากพระบิดาผู้ทรงใจกว้างขวาง ใครใครไม่อธิษฐานภาษาพระวิญญาณเนี่ยนะครับท่านพลาดมากเลยท่านเป็นพวก ใจอย่างปากอย่าง ท่านเป็นพวกเด็กทารก ที่ตัวเล็กๆแล้วลุกขึ้นมาหยิบแพมเพิร์สมาใส่เองฉันใส่เองได้ไม่เป็นไรพระเจ้าไม่ต้องช่วย นะครับภาษาแปลกๆเหมือนอะไรไหมครับก็เหมือนเสียงร้องของเด็กอะ ที่ร้องมาเนี่ยครับพ่อแม่รู้สึกทนทรมานใจไม่ได้เหมือนพี่ส้มเด็กๆแม่เลี้ยงมา เด็กๆพี่ส้มคงไม่สามารถเกิดมาปุ๊บก็แม่แพมเพิร์ส หรือว่าให้จังหวะเป็นรหัสมอส แอะแอะแอะ แม่นกยูงบอกแพมเพิร์ส แอะนมไม่มีฮะไม่มีใครรู้ภาษาพระวิญญาณก็คือฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหมเราฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหมครับแต่พระบิดาเนี่ยเข้าใจและตีความได้ว่าเราต้องการอะไร พี่น้องเอเมนไหมครับก็เลยหนุนน้ำใจว่าผมว่ามันเป็นช่วงเวลาที่พระเจ้าจะช่วยเหลือเราจริงๆในเหตุการณ์ต่างๆที่เราเกิดขึ้นตอนนี้นะครับและผมประสบการณ์ตั้งแต่เปิดโบสถ์มานะครับมีเรื่องประหลาดสไตล์นี้เสมอนะครับเช่น เราเคยเห็นรถตู้หน้าออฟฟิศเอวาน่านะครับเราเช่าอยู่สองห้องเล็กๆไว้เก็บของเราก็ไปอาบน้ำสระว่ายน้ำหรือไม่ก็อาบน้ำตรงฟิตเนสผมไม่ได้อาบพวกคุณบุ๊กอะไรอาบแล้วก็เข้ามานอนในห้องปิดม่านนอนอย่างนี้นะครับแล้วก็ทุกครั้งเดินออกมาจะเจอรถตู้ฮุนได เอช วัน โทษนะฮะไม่ใช่แค่สีเดียวกันนะครับสีดำกระจังหน้าแบบนี้ กระจังหน้ารุ่นหลังเป็นตั้งๆไม่สวยผมไม่ชอบแล้วเราพอเดินปุ๊บระวังทุกวันเลยนะครับพระเจ้าขอรุ่นนี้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  นะครับแล้วเราก็อธิษฐานภาษาพระวิญญาณตลอดนะครับเราเราก็อธิษฐานตั้งแต่เปิดโบสถ์แล้วฮะไม่ไม่เคยหยุดเลย อยู่ดีๆนะครับก็มี พี่คนหนึ่งนะครับเป็นเพื่อนกับคุณเปิ้ล ก็มีรถตู้ซื้อมารับส่งหลาน เหมือนคุณรับส่งคุณอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สุดท้ายก็ ไม่ใช่ละ <laughs> เพราะหลานโตก็เลยจะไปขายวัด ดีก็มาบอกว่าเอารุ่นนี้มีใครก็ดีก็มาเสนอมาเราก็เออก็ดี เอาไปใช้เลยยังไม่ ก็เขาก็ให้มาใช้เลยไม่ต้องวางดาวตอนนี้เราเราจ่ายสดหมดไปแล้วนะครับแต่ว่า ประเด็นคือเราเราพระเจ้ารู้ว่าเราต้องการรถตู้ฮุนไดสีดำกระจังหน้าแบบนี้ แล้วพระวิญญาณก็ขอแทนเรา แล้วพอเรานั่งรถตู้นี่นะครับผ่านหน้าเซ็นทรัลเราก็ตอนนั้นช่วงโควิดต้องย้ายไปย้ายมาเดี๋ยวโรงแรมให้ใช้ไม่ให้ใช้แล้วก็อธิษฐานหน้าเซ็นทรัลเลยพระเจ้าขอตึกติดเซ็นทรัล เราของงี้เลยนะฮะจำได้นั่งกันไปเต็มรถนะครับข้าพเจ้าขอตึกออฟฟิศติดเซ็นทรัลในพระนามพระเยซูเอเมน ในฐานนี้ฮะ แล้วอยู่ดีก็พี่กิฟ เอาคุณกิฟพี่คมก็มาร่วม รับใช้พระเจ้าด้วยกันกับเรานะครับ <laughs> มีตึกอยู่ตรงนั้นพอดี นะครับมัน โทษนะฮะ ผมเคยไปนั่งค้นนี่นะครับ ผมจะไปหาได้ยังไงนะครับผมก็รู้จักแต่ เอ็ม ดี Tower ผมก็ไม่มีความเข้าใจมันจะ ยังไงนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไงสุดท้ายนะครับพระวิญญาณทรงรู้ความต้องการของเราอยากมีเราไม่อยากเป็นพระธรรมอพยพอยากเข้าคานาอันเหมือนกันไม่อยากขนของทุกสัปดาห์ขนจนจะกลายเป็น event organizer อยู่แล้วนะครับ จัดจัดโบสถ์เสร็จ อุปกรณ์ผมว่า สองถึงสามร้อย ชิ้นนี่ครับจัดเสร็จภายในสามชั่วโมงนะครับจนจะไปทำบริษัทรับจ้าง organize ได้อยู่แล้วนะครับสุดท้ายนะครับพระเจ้าเนี่ยก็จัดเตรียมพี่น้องที่น่ารักนะครับแล้วก็พระเจ้าก็พระเจ้าก็มีเวลาของพระองค์ในทุกๆเรื่องจริงๆพี่น้องเห็นไหมว่ามันง่ายกว่าเยอะ บ้านตรงนี้ที่ได้ตรงตรงบางนานี่นะครับ ไม่เคยติดป้ายติดป้ายวันเดียวเนี่ยนะครับแล้วพระวิญญาณก็นำ ภรรยาผมกับคุณแม่จารุวรรณนะครับไปตรงซอยนั้นพอดีบอกอยู่ตรงนี้พอไปถึงนะครับไปถามเขา พื้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าตารางวานะครับมีห้องประชุมไว้อยู่แล้วข้างหน้า แล้วแล้วเขามีคนติดต่อสองร้อยกว่าเจ้าไม่รับใครเลยสุดท้ายเจ้าของเป็นคริสเตียนนะฮะ แล้วก็ไปคุยไปคุยมาบอกว่าเขาฝันถึงยุคสุดท้ายก็เลยให้เราเช่า ไม่ไม่ได้ใกล้เอวาน่านะครับติดเอวาน่าเลยดีกว่าฮะ เราจัดโบสถ์นี่นะครับ <laughs> เดินไปเออพี่ลืมอะไรอ๋อเดี๋ยวผมขับจักรยานกลับไปเอาให้ นี่นะครับเห็นไหมพี่น้องเห็นไหมครับว่าถ้าเราให้พระวิญญาณเป็นคนขอแทนนี้นะครับทุกอย่างพระเจ้าจะจัดเตรียมทุกอย่างจริงๆนะครับ พระเจ้าให้พรครับ